วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทวนพุธและพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมขจรศักดิ์บำรุงสิมานจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับเทคโนโลยีนวัตกรรมบางทีอาจจะไปยุ่งเกี่ยวสิ่งแวดล้อมนะพวกนี้กับวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะทั้งไทยและต่างประเทศอยู่ในรายการนี้และรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่นะอยากจะฟังรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แบบที่ว่าไม่พลาดนะครับแม้แต่รายการเดียวแม้แต่ตอนเดียวไม่ยากเลยครับคุณผู้ฟังเข้าไปที่ YouTube นะของ RMUTP Live นะครับแล้วก็อย่าลืมนะเข้าไปกด Subscribe นะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แบบนี้ครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับมีเรื่องราวจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะของไทยเรานะครับร่วมหารือกับสถาบันคาสนะจากประเทศจีนนะคุณผู้ฟังนำเทคโนโลยีนวัตกรรมเพิ่มขีดความสามารถขนส่งทางรางของผู้ประกอบการไทยเรื่องราวรายละเอียดนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงของวิทย์ทั่วไทยวันนี้มีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับความสำเร็จนะครับจากการนำนวัตกรรมเพิ่มผลผลิตและคุณภาพลิ้นจี่พันค่อมนะครับจากจังหวัดสมุทรสงครามครับตรงนี้มีเคล็ดลับมีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไรนะเบื้องหลังความสำเร็จนี้จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวได้ฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวจากสตาร์ทอัพด้านยานยนต์ในสหรัฐนะครับเปิดตัวรถบรรทุกพลังงานแอมโมเนียลดมลพิษเก็บพลังงานนานกว่าแบตเตอรี่เนี่ย5เท่าเลยทีเดียวโอ้น่าสนใจนะคุณผู้ฟังเดี๋ยวมาฟังกันนะครับในส่วนของรายละเอียดตรงนี้ในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
ช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แบบนี้ครับกับเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยของไทยเรานะครับร่วมหารือกับสถาบันคาสนะครับของประเทศจีนนะคุณผู้ฟังนำเทคโนโลยีนวัตกรรมเพิ่มขีดความสามารถขนส่งทางรางของผู้ประกอบการไทยครับมาดูรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะ รองศาสตราจารย์ดร.ภาสิทธิ์หล่อธีรพงศ์ครับรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับหรืออวนะและศาสตราจารย์วิจัยดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตครับผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะหรือววเนี่ยพร้อมผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงอวครับร่วมหารือกับมิสเตอร์เจียง หุยนะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับซึ่ง ท่านเป็นประธานนะครับของสถาบันคาสนะครับแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะเพื่อพัฒนาต่อยอดความร่วมมือด้านระบบรางทั้งการวิจัยพัฒนาการพัฒนาบุคลากรและการพัฒนาขีดความสามารถด้านการแข่งขันของผู้ประกอบการนะครับพร้อมกล่าวว่านับเป็นโอกาสอันดีนะที่คณะผู้บริหารอวครับได้เข้าเยี่ยมชมโรงงานต้นแบบระบบรางรถไฟความเร็วสูงและศูนย์ทดสอบระบบรางของคาสนะโดยไทยเราครับให้ความสำคัญกับการลงทุนและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบรางอย่างต่อเนื่องนะซึ่งจากการหารือครั้งนี้ครับจะนำไปสู่การพัฒนาองค์ความรู้การวิจัยและบุคลากรด้านระบบรางของไทยครับให้มีค่าใช้จ่ายลดลงและมีประสิทธิภาพของระบบรางที่ดีขึ้นโอกาสนี้ครับผู้ว่าการววครับก็คือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเนี่ยนะได้เสนอขอรับการสนับสนุนเพื่อการร่วมวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบจ่ายไฟฟ้าเหนือขบวนรถนะครับ หรืออักษรย่อก็คือ OCS เนี่ยนะซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ CARS นะได้วิจัยพัฒนาและประยุกต์ใช้จริงแล้วในปัจจุบันโดยความร่วมมือกับ CARS เนี่ยนะครับจะทำให้ไทยเนี่ยนะสามารถเปลี่ยนระบบหัวจักรรถไฟจากระบบดีเซลเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะครับซึ่งมีประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนอกจากนั้นครับจะผลักดันให้ไทยเนี่ยนะเป็นศูนย์กลางด้านการวิจัยพัฒนาและการผลิตระบบหัวจักรไฟฟ้าของกลุ่มประเทศอาเซียนในอนาคตนะครับนอกจากนี้ฝ่ายจีนนะได้กล่าวถึงความสำคัญของความร่วมมือกับไทยนะครับซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับสาธารณรัฐประชาชนจีนมาอย่างยาวนานครับพร้อมเน้นย้ำถึงแนวทางการพัฒนากำลังคนของจีนซึ่งยึดหลักการที่ว่าคนเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีดังนั้นครับการพัฒนาด้านกำลังคนจึงเป็นสิ่งสำคัญเลยนะทานิคาสนะมีหน่วยงานเฉพาะเพื่อการพัฒนาบุคลากรด้านระบบรางและพร้อมถ่ายทอดความเชี่ยวชาญในการฝึกอบรมบุคลากรให้กับฝ่ายไทยโดยยินดีต้อนรับบุคลากรวิจัยของไทยให้มาฝึกอบรมที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับซึ่งการหารือครั้งนี้นะถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองประเทศต่อไปก็เป็นความสัมพันธ์นะความร่วมมือของไทยและจีนนะครับในการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมเพิ่มขีดความสามารถขนส่งทางรางของผู้ประกอบการไทยนะเดี๋ยวนี้ก็ นะครับพูดถึงรางนะก็จะพูดถึงเรื่องราวของ รถไฟรถไฟฟ้านะบางทีเดี๋ยวนี้รถไฟความเร็ว บางทีอาจจะเป็นความเร็วธรรมดาความเร็วปานกลางความเร็วสูงเดี๋ยวนี้นะก็ต้องพูดถึงกันแนวนี้แล้วล่ะนะครับและถ้าได้ยิ่งได้ความร่วมมือกันนะครับระหว่างไทยเรานะครับแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยนะครับและมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นเนี่ยรับรองได้เลยนะครับว่านะจะเป็นความสัมพันธ์อันดีแล้วก็นำชาตินะครับนำประเทศพัฒนานะครับไปสู่งานวิจัยนะฮะต่อยอดงานวิจัยได้หลายต่อหลายงานวิจัยเลยเพราะ ต้นเหตุในเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี้กับประเทศนี้เนี่ยแหละนะครับบางทีบางครั้ง งานวิจัยก็นะฮะได้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปก็เพราะด้วยเหตุนี้นั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะกับ เรื่องราวของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับของไทยเราร่วมหารือกับสถาบันคาสนะครับจากจีนเนี่ยนำเทคโนโลยีนวัตกรรมเพิ่มขีดความสามารถขนส่งทางรางของผู้ประกอบการไทยนะก็ต้องตามกันต่อไปตรงนี้สำหรับเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับช่วงหน้าครับวิทย์ทั่วไทยนะเป็นเรื่องราวความสำเร็จนะครับจากนวัตกรรมเพิ่มผลผลิตและคุณภาพลิ้นจี่พันค่อมอยากจะรู้แล้วนะว่าลิ้นจี่พันค่อมมันหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับจากจังหวัดสมุทรสงครามครับเรื่องราวรายละเอียดนี้เป็นอย่างไรไปฟังกันต่อครับกับช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
Facebook นะครับ RMUTP Live นะครับ Facebook นี้ RMUTP Live เนี่ยนะเป็นช่องทางในการติดต่อนะครับติชมรายการหรือว่าอยากให้ผมนำเสนออะไรนะมี ข้อแนะนำอะไรบอกกันเข้ามาได้นะครับบอกกันเข้ามาได้นะหรือว่าคุณฟังรายการวิทย์ดีเด็ดตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะนะพิมพ์ช่องคอมเมนต์นะครับใต้คลิปเสียงนี้พิมพ์ไปได้เลยนะฮะมีข้อแนะนำอยากเสนออะไรหรือติชมอะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับยังอยู่กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมานและนี่คือรายการวิทย์ดีเด็ดนะยังไม่ใช่รายการอื่นนะวิทย์ดีเด็ดนะคุณผู้ฟังช่วงนี้มาถึงช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับซึ่งก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าใครอยากฟังรายการนี้วิทย์ดีเด็ดนะครับพุธพฤหัสบดีนะอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนถ้าไม่เจอวันหยุดราชการไม่เจอวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็จะได้ฟังกันเต็มอิ่มสัปดาห์ละ2ตอนแบบนี้ผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับรายการวิทย์ดีเด็ดนะจำไว้เลยพุธพฤหัสอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนแบบนี้ครับอ่ะมาถึงช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับก็ต้องว่านี่คือความสำเร็จอีกหนึ่งก้าวสำคัญเลยกับนวัตกรรมเพิ่มผลผลิตและคุณภาพลิ้นจี่พันค่อมครับ จากจังหวัดสมุทรสงครามครับ เรื่องราวนี้เป็นอย่างไรมาฟังกันเลยนะสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยอีกแล้วนะครับหรือววนั่นเองนะได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีให้ดำเนินโครงการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากระดับจังหวัดด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมภายใต้แผนงานโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เนี่ยนะเพื่อนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมไปถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างเป็นรูปธรรมสู่ภูมิภาคก่อให้เกิดการลงทุนของเกษตรกรผู้ประกอบการแปรรูปสินค้าเกษตรเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ประกอบการในระดับภูมิภาคและท้องถิ่นโดยจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเป็นหนึ่งจังหวัดในการดำเนินโครงการครับจังหวัดสมุทรสงครามเป็นแหล่งผลิตลิ้นจี่ที่สำคัญเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในภาคกลางนะครับโดยลิ้นจี่พันธุ์ค่อมเนี่ยนะเป็นพันธุ์ที่เกษตรกรนิยมปลูกมากที่สุดนะครับปัจจุบันเกษตรกรปลูกลิ้นจี่เนี่ย 1,920 ครัวเรือนนะครับรวมพื้นที่การปลูกประมาณ 5,196 ไร่แยกเป็นพื้นที่อำเภอเมือง 7 ไร่อำเภออัมพวา 2,328 ไร่อำเภอบางคนที 2,861 ไร่นะครับโดยววครับก็คือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเนี่ยนะประสบผลสำเร็จนะครับนำนวัตกรรมเพิ่มผลผลิตและคุณภาพลิ้นจี่พันธุ์ค่อมเข้าไปส่งเสริมทำให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับสามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับ ทุกภาคส่วนเลยที่มีส่วนช่วยนะครับที่ทำให้นะครับ เพิ่มผลผลิตและคุณภาพลิ้นจี่พันธุ์ค่อมนะครับนำไปสู่นวัตกรรมที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยทีเดียวนะครับจากจังหวัดสมุทรสงครามจริงๆแล้วไม่ได้มีเพียงแค่นะครับผลิตภัณฑ์ของ ลิ้นจี่พันธุ์ค่อมนะฮะแต่ก็จะมีอีกหลายจังหวัดครับคุณผู้ฟังถ้าใครติดตามรายการวิทย์ดีเด็ดเนี่ยก็จะมีหลากหลายนวัตกรรมหลากหลายภูมิปัญญาชาวบ้านของแต่ละจังหวัดเนี่ยนะที่มันสามารถนะครับ สามารถนำมาต่อยอดนะครับให้กลายเป็นสินค้าเชิงพาณิชย์เป็นนวัตกรรมเชิงพาณิชย์ได้นะครับส่วนหนึ่งเลยก็คือมาจากงานวิจัยเนี่ยแหละครับนะที่นะครับนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยนะครับก็จะร่วมมือกับ ปราชญ์ชาวบ้านนะครับหรือว่าคนในชุมชนคนในท้องถิ่นที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆแล้วก็นำนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับวิจัยแล้วก็พัฒนาผลงานออกมานะครับให้เกิดเป็นรูปธรรมเชิงพาณิชย์แบบนี้นะครับก็ต้องย้ำกันอยู่ตลอดนะครับว่างานวิจัยมันไม่ได้มีเพียงแค่งานวิจัยวิจัยวิจัยไปเสร็จปุ๊บก็จบขึ้นหิ้งไปนะครับแล้วก็นะพอนำมาใช้กันต่อก็หยิบกลับมา <laughs> แล้วเสร็จแล้วก็วิจัยต่อเพิ่มต่อยอดเสร็จปุ๊บเสร็จขึ้นหิ้งจบไม่ใช่นะมันก็จะมีงานวิจัยอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นส่วนใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจที่ สามารถนำไปต่อยอดเป็นสินค้านะครับหรือว่าเชิงพาณิชย์หรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาได้เป็นอย่างดีตรงนี้นะครับถ้าใครฟังรายการวิทย์ดีเด็ดมาโดยตลอดเนี่ยใครเป็นแฟนรายการก็จะได้ยินสิ่งนี้มาโดยตลอดนะครับหลายต่อหลายผลงานหลายต่อหลาย เรื่องราวนวัตกรรมเนี่ยบางทีก็มาจากงานวิจัยบางที เนี่ยอาจจะมาจากระดับพื้นฐานด้วยซ้ำนะครับแล้วก็นำไปสู่การต่อยอดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนของภูมิปัญญานะครับชาวบ้านเนี่ยแล้วก็นำไปสู่นะครับสิ่งที่เป็นนวัตกรรมบางทีเป็นนวัตกรรมเชิงพาณิชย์เลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะนะครับทุกภาคส่วนควรที่จะส่งเสริมนะครับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของคนไทยเราเนี่ยแหละนะครับนะไม่แน่นะครับว่าอาจจะไม่ได้แค่ดังในไทยอาจจะดังไปทั่วเอเชียทั่วโลกเลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเอาระดับเล็กๆพอนะแต่ เลยจากไทยก็อาจจะเป็นระดับอาเซียนก็เป็นไปได้นะครับก็อาจจะไล่จากไทยระดับประเทศนะระดับอาเซียนนะครับระดับเอเชียหรือไม่ก็อาจจะเป็นระดับโลกเลยก็ได้หลายต่อหลาย นะครับหลายต่อหลายเคสเนี่ยดังไกลถึงระดับโลกแล้วก็มีนะครับก็ ต้องเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกภาคส่วนนะครับทุกการวิจัยของไทยเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของภูมิปัญญาไทยแล้วนำมาวิจัยให้เกิดต่อยอดเป็นนวัตกรรมที่ดีขึ้นมานะครับตรงนี้นวัตกรรมที่โดดเด่นขึ้นมานะครับอาจจะโดดเด่นอาจจะในไทยก่อนก็ได้เสร็จปุ๊บไปมาอนาคตอาจจะไปถึงระดับโลกเลยก็เป็นไปได้อย่างที่บอกครับว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับก็ต้องหยิบพูดถึงกันตรงนี้นะ นี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะครับกับเรื่องราวของความสำเร็จนะจากการนำนวัตกรรมเพิ่มผลผลิตและคุณภาพลิ้นจี่พันค่อมจากจังหวัดสมุทรสงครามยินดีด้วยนะครับกับทุกภาคส่วนตรงนี้ครับช่วงหน้าครับวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวนะครับจากสตาร์ทอัพด้านยานยนต์ในสหรัฐอเมริกานะได้เปิดตัวรถบรรทุกพลังงานแอมโมเนียลดมลพิษเก็บพลังงานนานกว่าแบตเตอรี่เนี่ยถึง5เท่าอย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการว่าน่าสนใจอย่างยิ่งแต่จะเป็นอย่างไรไปฟังกันต่อครับกับวิทย์สถานโลกครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
ช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับย้ำในเรื่องช่องทางการติดต่อสื่อสารมายังสถานีวิทยุแล้วก็รายการวิทย์ดีเด็ดนะครับมีหลากหลายช่องทางเลยนะในการติชมรายการนะครับในการแนะนำมีข้อแนะนำหรือว่าอยากให้ผมนำเสนออะไรนะครับบอกกันเข้ามาได้ทั้งทาง Facebook ก็ดีนะพิมพ์ว่า RMUTP Live นะครับก็ นะมีเจ้าหน้าที่รอทักแชทกับคุณผู้ฟังอยู่หรืออีกช่องทางหนึ่งง่ายๆเลยคุณฟังอยู่ครับผ่านทางคลิปเสียงตรงนี้ใต้คลิปเสียงจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังพิมพ์เลยครับนะมีข้อติชมมีข้อแนะนำอยากให้ผมนำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับทั้งรายการวิทย์ดีเด็ด หรือว่ารายการอื่นๆด้วยนะครับของทาง RMUTP Live ตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากรายการวิทย์ดีเด็ดด้วยนะครับพูดถึงเรื่องราวของวิสถานโลกครับมีเรื่องราวจากสตาร์ทอัพด้านยานยนต์ในสหรัฐนะครับเปิดตัว รถบรรทุกพลังงานแอมโมเนียเก็บพลังงานได้นานกว่าแบตเตอรี่5เท่าด้วยกันนะครับใช้เวลาเติมเชื้อเพลิงเพียง8นาทีเท่านั้นเองครับและปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ครั้งแรกของโลกด้วยอ้าวน่าสนใจอย่างยิ่งเลยมาฟังรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะครับรถบรรทุกขนาดใหญ่มีสัดส่วนการใช้งานเพียง 1% ของยานพาหนะบนท้องถนนนะครับแต่กลับสร้างมลพิษบนถนนทั่วโลกเนี่ยถึง 25% นะครับน่าคิดนะฮะหากสามารถเปลี่ยนรถบรรทุกที่ก่อมลพิษรุนแรงเหล่านี้นะครับให้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้เนี่ยมันก็อาจทำให้สิ่งแวดล้อมและสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้นะครับ Amogy นะเป็นบริษัทสตาร์ทอัพยานยนต์ที่ก่อตั้งขึ้นโดยบัณฑิตจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์นะครับจำนวน 4 คนด้วยกันที่มีวิสัยทัศน์เหมือนกันเลยก็คือต้องการลดคาร์บอนในภาคการขนส่งอย่างยั่งยืนจึงได้เปิดตัวรถบรรทุกกึ่งพ่วงที่ใช้พลังงานแอมโมเนียซึ่งสามารถกักเก็บพลังงานได้นานกว่าแบตเตอรี่ 5 เท่าครับโดยรถ 1 คันมีพลังงานอยู่ที่ 900 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงและยังสามารถเติมเชื้อเพลิงโดยใช้เวลาเพียง 8 นาทีนะฮะซึ่งเป็น จุดแข็งที่มีเหนือการใช้พลังงานแบตเตอรี่ครับระบบการจ่ายพลังงานแอมโมเนียนั้นเนี่ยนะ ปราศจากคาร์บอนนะครับแล้วก็มีความหนาแน่นของพลังงานในระบบที่สูงกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมถึง 5 เท่าอีกทั้งการใช้พลังงานรถไฟฟ้านั้นนะครับใช้เวลาค่อนข้างนานต่อการชาร์จ 1 ครั้งแต่รถพลังงานแอมโมเนียเนี่ยใช้เวลาในการเติมเชื้อเพลิงเพียง 8 นาทีนะซึ่งเร็วพอๆกับการเติมน้ำมันจึงทำให้รถพลังงานแอมโมเนียนะเป็นทางเลือกที่ดีกว่ารถพลังงานไฟฟ้านะครับรถบรรทุกกึ่งพ่วงพลังงานแอมโมเนียนะได้รับการทดสอบการใช้งานเป็นเวลาหลายชั่วโมงที่วิทยาเขตของมหาวิทยาลัยสโตนีบรูคนะครับในสหรัฐอเมริกานะและจะทำการทดสอบอย่างเต็มรูปแบบในสนามทดสอบเพื่อแสดงประสิทธิภาพของรถบรรทุกภายใต้สภาพการใช้งานจริงที่หลากหลายการทดลองที่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้นะครับพิสูจน์ให้เห็นว่าแอมโมเนียเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนในการลดปัญหามลพิษที่เกิดจากรถบรรทุกซึ่งมีเพียง 1% นะฮะบนท้องถนนแต่กลับสร้างมลพิษต่อโลกมากมายซึ่งในอนาคตนะบริษัทสตาร์ทอัพแห่งนี้นะจะพัฒนาการใช้พลังงานแอมโมเนียกับเรือลากจูงขนาด 1 เมกะวัตต์นะครับซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวภายในปี 2023 ปีนี้นี่เองครับคุณผู้ฟังอ่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับนะ ตอนนี้ก็ได้นะครับเปิดตัวรถบรรทุกพลังงานแอมโมเนียนะคุณผู้ฟังและเขาก็บอกทิ้งท้ายว่าเขาจะนำไปใช้นะพลังงานแอมโมเนียนะไปใช้กับเรือลากจูง นึกภาพไม่ออกเนาะว่า มันจะออกมาเป็นอย่างไรนะใช้กับเรือลากจูงนะครับและถ้าเกิดประสบความสำเร็จไม่แน่นะครับอาจจะแพร่กระจายไปหลายต่อหลายประเทศรวมถึงอาจจะมาถึงไทยเราก็อาจเป็นไปได้นะครับน่าสนใจนะเกี่ยวกับรถบรรทุกพลังงานแอมโมเนียหรือไม่ก็ยานพาหนะในอนาคตก็ตามที่ใช้พลังงานแอมโมเนียนะเป็น case study เป็นนะครับกรณีศึกษาที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะฮะอ่ะนี่คือเรื่องราวของวิทย์สถานโลกครับมาถึงท้ายรายการครับใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ฟังนะครับมีช่องทางในการติดตามรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live นะครับง่ายๆเลยนะก็เข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live นะครับแล้วก็มีหลากหลายรายการหลากหลายคลิปหลากหลายตอนที่น่าสนใจก็เลือกนะครับมาฟังนะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะฟังกันได้กับ YouTube ของ RMUTP Live และถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แล้วก็ไม่ยากเลยนะเพียงแค่เข้าไปอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะครับนะบอกแล้วนะแล้วจะหาว่าไม่เตือนนะ <laughs> คุณผู้ฟังนะครับถ้าไม่อยากพลาดก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรับรองไม่พลาดรายการเด็ดแน่นอนรายการดีๆตอนเด็ดๆที่น่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับไม่อยากพลาดก็นะครับตามนี้เลยนะตามที่ได้บอกไปครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด